สวัสดีครับท่านผู้ชมและชาว YouTube ทุกท่านครับ นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ ต้นทุเรียน ที่สวนทิพย์ขวัญนะครับ ของคุณลุงต้อนนะครับ ที่แกรักษาไปตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ต้นที่มีปัญหาที่จะยืนต้นตายนะครับ วันนี้ผ่านไป 1 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ ว่าอาการรักษาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เขาสามารถ ฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสวนของ ทิพย์ขวัญแล้วนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศของต้นทุเรียนไปด้วยกันนะครับ ส่วนต้นที่มีปัญหาน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็คือ มีปัญหานะครับ ยืนต้นตายนะครับ คุณลุงบอกว่า เขาให้ตัดทิ้งนะครับ แต่ทีนี้คุณลุงก็ใช้วิธีในการรักษานะครับ เพราะว่าต้นใหญ่แล้วนะครับ เสียดายไม่ตัดนะครับ ก็เลย ทำการรักษาดูนะครับ ตอนนี้ผ่านไป1 เดือนแล้วนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ได้บอกให้มาอัปเดตนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ชมนะครับ ว่าผลเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับต้นทุเรียนมีแต่ต้นสวยๆนะครับ ต้นงามๆทั้งนั้นเลย แต่วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูต้นที่มีปัญหา ต้นเดียวนะครับ ที่ว่ายืนต้นตายตอนนั้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ ได้รับชมนะครับ ก็สามารถชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ สวนทิพย์ขวัญนะครับของคุณลุงต้อนนะครับ ที่ได้ถ่ายไว้ประมาณ เดือนที่แล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ถึงต้นที่มีปัญหาแล้วนะครับ ตอนนี้ดูรูปทรงแล้วน่าจะรอดแล้วนะครับ เพราะว่าใบเขียวกลับขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับตอนนั้นใบเหลืองนะครับ ใบหล่นหมดเลยทั้งต้นนะครับ แล้วก็มีคนแนะนำเนี่ยให้คุณลุงเนี่ยตัดต้นทิ้ง แต่คุณลุงก็ไม่ตัดนะครับ เสียดายก็เลยทำการรักษา นะครับ โดยการ ใส่ยาฆ่าเชื้อราเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับนี่ครับ อัปเดตผล1 เดือนนะครับ ตอนนี้ นี่ครับยอด แตกมาแล้วนะครับ ใบที่เกิดจากสีเหลืองนะครับ แล้วก็ร่วงหล่นเนี่ยนะครับ เริ่มแตกใบใหม่เป็นใบสีเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ครับ นี่ก็ถือว่าได้ผลนะครับ นี่ครับ นี่ครับรอยแผล อ๋อนี่ครับรอยแผลก็มีรอยแผลนะครับนี่ รอยแผลน่าจะเกิดจาก แมลงกัดลำต้นด้วยนะครับ รวมถึง โรคเชื้อราต่างๆนะครับ ตอนนั้นที่มาถ่ายคลิป ตอนนั้นนะครับ เป็นช่วงที่คุณลุงเริ่มรักษาใหม่ๆนะครับ ใบเนี่ยจะร่วงหมดเลยนะครับร่วงหมดทั้งต้นเลยเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ให้ดู นะครับกิ่งเนี่ยครับจะเป็นแบบ กิ่งแห้งแบบนี้นะครับไม่มีใบนะครับ เนี่ยครับนะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้คุยกับทางคุณลุงแล้วนะครับ บอกว่าจะตัดต้นทิ้งนะครับ ก็เสียดายนะครับดูต้นสูงนะครับสูงประมาณ6 เมตรนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับ6 ปี ก็เลยทำการลองรักษาดูนะครับ นี่ครับผ่านไป1 เดือนนะครับก็เลยมาอัปเดตนะครับมีท่านผู้ชมหลายท่านสอบถามมานะครับ ว่าอยากจะเห็นต้น ที่รักษาแล้วเนี่ยรอดไหมนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับใบกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เริ่มแตก ยอดอ่อนนะครับ แตกยอดใหม่แล้วนะครับ แต่ต้อง ดูอีกระยะหนึ่งนะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยไม่น่าจะ มีปัญหานะครับน่าจะรอดนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ผมจะให้ดูเทียบกันนะครับระหว่างต้นที่ ไม่มีปัญหานะครับนี่ครับใบเขาจะหนา ดกนะครับเขียวทึบแบบนี้เลยนะครับยอดอ่อนจะสวยงามมากนะครับ แต่ต้นที่มีปัญหาต้นนี้นะครับ ตอนนั้นไม่มีใบสักใบเลยนะครับใบร่วงหมดเลยนะครับ คุณลุงก็ได้ใส่ยาฆ่าเชื้อราเข้าไปนะครับไตโคโดมานะครับ ผสมปุ๋ยหมักนะครับ ราดรดนะครับลงไปนะครับแล้วก็ ผ่านไป1 เดือนนะครับ1 เดือนพอดีนะครับ ก็เห็นความแตกต่างนะครับเริ่ม ใบเขียวขึ้นมาแล้วก็เริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับท่านใดที่ปลูกทุเรียนนะครับเห็นอาการแบบนี้นะครับให้รีบแก้นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับ อย่าเพิ่งตัดทิ้งนะครับ ผมว่าทุกอย่างมันน่าจะแก้ไขได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ใบเริ่มกลับแตกออกมาหนาอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ดูแล้วส่วนที่ยังมีปัญหาก็นี่ครับยังทิ้งร่องรอยอยู่นะครับคือ เขาจะแห้งแบบนี้นะครับยังมีอยู่นะครับ น่าจะรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณ เดือนหน้านะครับต้นนี้นะครับว่าเขาจะรอดไหมนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่รักษา ไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับคนที่ชอบ ทานทุเรียนนะครับ นี่ครับผมบอกไว้เลยนะครับนี่ต่อไปในอนาคตนะครับจะได้มา ซื้อสดๆจากสวนเลยนะครับ ทันทีไม่รู้ว่าจะซื้อได้ที่ใดนะครับก็ กดติดตามไว้นะครับเพราะว่าผมจะไปถ่าย ให้ชมในหลายสวนนะครับในโซนบริเวณนี้นะครับ ก็จะได้เป็นกลุ่มเกษตรกรของสวนทุเรียน ในโซนอำเภอคำตะกร้านะครับ รวมถึงสวนทุเรียนต่างๆนะครับ นี่ครับสวยมากครับมองไปทางไหนก็เห็นแต่ต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับลำต้นใหญ่มากนะครับ ถ้าตัดหรือว่าโค่นทิ้งเนี่ยน่าเสียดายมากนะครับปลูกมาขนาดนี้แล้วนะครับ แต่ดูลักษณะรอยแผลน่าจะ เกิดจากเชื้อรานั่นแหละครับเพราะว่า ฝนตกดีมากครับทางอีสานตอนบนเนี่ยนะครับโซนคำตะกร้านะครับ ถ้าตกทีก็ตกยาวเลยนะครับประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับต่อเนื่องกันนะครับ ก็จะทำให้ ต้นไม้นะครับมีผลกระทบ เกี่ยวกับเชื้อโรคต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้แตกใหม่นะครับอันนี้คือยอดแตกใหม่ นะครับ ไม่น่าจะตายนะครับถ้าเป็นแบบนี้ นี่ครับ ข้างล่างก็มียอดแตกใหม่ขึ้นมานะครับ เปลือกลำต้นก็เปลี่ยนสีแล้วนะครับแต่ก่อนมาดูครั้งแรกเนี่ยจะออกสีดำๆนะครับ นี่นะครับเป็นสูตรของลุงต้อนนะครับสวนทิพย์ขวัญนะครับ ซึ่ง คุณลุงเนี่ยนะครับถือว่าเรียนรู้นะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ปลูกทุเรียนแบบบ้านๆนะครับ เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับทั้ง วิธีการปลูกแต่งกิ่งแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ แล้วนะครับคุณลุงเนี่ยยัง บอกวิธีการปลูกวิธีการบำรุงต่างๆนะครับ ท่านสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ที่ผมได้มาถ่ายครั้งก่อนนะครับประมาณ1เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรท่านแรกนะครับที่ปลูก ก่อนใครในโซนคำตะกร้านะครับ ถึงต้นอายุ6ปีแล้วนะครับพร้อมที่จะออกผลผลิตแล้วนะครับ นี่ครับ ยังไงทุกท่านที่รับชมแล้วยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับช่องสวนอรนุชเกษตรทำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตปัญหาเกี่ยวกับต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็การพัฒนาการของต้นทุเรียนจนถึง เก็บผลผลิตนะครับ ต้นนี้คิดว่ารอดแน่นอนนะครับเพราะว่าเห็นใบเขียวแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้มาอัปเดตตามคำเรียกร้องนะครับเพราะว่าท่านผู้ชม หลายท่านนะครับสอบถามมาให้อยากให้มาถ่ายต้นที่มีปัญหาดู นะครับว่ายืนต้นตายไหมนะครับส่วนมากจะเจอปัญหาก็คือ ตายแล้วตายเลยนะครับ แต่ของ สวนทิพย์ขวัญเนี่ยนะครับของคุณลุงต้อนเนี่ยนะครับ แกได้ทำการรักษาเนี่ยผมดูอาการแล้วน่าจะรอดนะครับเพราะว่าใบเขียวกลับมาแล้ว ใบเริ่มหนาขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังต้องดูอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ